สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Nissan Navara สองจุดห้า แอล อี ตัวท็อปสุด Open Cab รถปี สองพันแปด เกียร์ธรรมดา รถบ้านลำดับที่หนึ่ง เจ้าของใช้มือเดียวออกป้ายแดง ผู้หญิงใช้รักษามาก เลขไมล์วิ่ง สองแสน กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ ภายในเบาะหนังแท้สีเบจเดิมโรงงาน ภายในสวยสะอาดมาก แคปเปิดได้ รถไม่เคยบรรทุกหนัก ช่วงล่างไม่มีสนิม สภาพรถพร้อมใช้งาน ภาษีหมด สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขายที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรถสวยอันดับหนึ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ